สวัสดีครับ บุญมีสวัสดีพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ครับ วันนี้บุญมีอ้อนแม่อีกแล้วครับ <laughs> วันนี้บุญมีอ้อนแม่อีกแล้วครับ เออ นั่งบ่นอะไรอ่ะลูก ฮะ บุญมีนั่งบ่นอะไรครับ อื้ออื้ออยู่เนี่ยค่ะ วันนี้ วันนี้นั่งเล่นคุยกันหน่อย ใช่ไหมลูก มีไหม อืม มีแต่บ่น มีแต่บ่น เออ บ่นนะเราเนี่ย ฮะ บ่นเก่งนะคะ เดี๋ยวนี้ บ่นเก่ง เรียกแม่เก่ง อากาศเย็นๆครับ อากาศเย็นๆ แม่ก็เลยใส่เสื้อให้นะคะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงยังไงพ่อพ่อแม่ก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ แม่กิ่งก็จะดูแลลูกๆให้ดีค่ะ จะดูแลลูกๆให้ดีเนาะ ก็จะคอยเช็คดูอยู่เรื่อยๆค่ะ ว่ามีใครเสื่องซึมอะไรไหม ผิดปกติอะไรไหมเนาะ เพราะว่าช่วงนี้อากาศก็เปลี่ยนแปลง ใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ อืมโอ้โอ้โอ้บ่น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  อืมจะอื้ออื้ออะไรล่ะลูก ฮะ อื้ออื้อนะคะ <laughs> อื้ออื้อบ่นบ่นบุญมีบ่นอ้วนขึ้นทุกวันนะคะ บุญมีอ้วนขึ้นทุกวัน เออ ไป เดี๋ยวเราเข้าไปในบ้านไปทำงานช่วยแม่ทำงานหน่อยนะลูกนะ ครับ เดี๋ยวบุญมีไปช่วยแม่ทำงานหน่อยนะลูกนะ เราไปไลฟ์ ทางต่อต่อกันนะลูกนะ ไป ไป อึ๊บ เดี๋ยวเข้าบ้านดีกว่า เดี๋ยวเข้าบ้านไปช่วยแม่ทำงาน ไปไลฟ์ทางต่อต่อนะคะ ได้วันละนิดวันละหน่อยก็ยังดีนะคะ เผื่อจะมีพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทางต่อต่อเมตตาส่งของขวัญให้ ใช่ไหมลูก ฮะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวบุญมีก็จะไปนอนโชว์หน้ากล้องครับ บุญมีไปนอนโชว์มากหน้ากล้องแม่จะพูดอะไรก็พูดไปเหอะใช่ไหม เออ <laughs> บุญมีแข็งแรงดีนะคะ พ่อพ่อแม่ไม่ต้องเป็นห่วงบุญมีนะคะ ตอนนี้น้องแข็งแรงดีค่ะ แต่ว่าตั้งแต่หายป่วยจากรอบรอบที่แล้วเนาะ เขาไม่ยอมเดินเลยนะคะ แม่กิ่งพยายามที่จะ ให้เขายืนหลายครั้งแล้วนะคะ <coughs> โทษทีค่ะ พยายามให้เขายืนหลายครั้งแล้วแต่ว่าเขาไม่ยอมเดินค่ะ ยืนเฉยๆแต่ว่าไม่ขยับเขยื้อนนะคะ ไม่เหมือนก่อนหน้าโน้นเนาะ ไปลูกไป ไปละ อันนี้ก็คืออาการหลังจากที่นั่งคุยกันเสร็จแล้วนะคะ นั่งคุยกันเสร็จแล้ว แม่กิ่งก็เอ่อเก็บโน่นเก็บนี่ก่อน แล้วก็ค่อยให้เขานั่งนั่งเล่นรอแม่อยู่ตรงนี้นะคะ ดูลีลาท่านั่งน่าเอ็นดูไหมคะ คนเก่งของเรา นั่งมือชี้โดชี้เดเลยครับ แลบลิ้นแผลบๆครับ แม่ตุ๊กตามาให้กอดนะคะ เพราะว่าเขาต้องกอดตุ๊กตาตลอดค่ะ เหมือนกับว่าเวลาเขาได้กอดตุ๊กตาเหมือนกับว่าเขาไม่โดดเดี่ยวเนาะ ไม่โดดเดี่ยวแล้วก็ไม่ผวาค่ะเวลานอน เออเนี่ยดูเลียเลียลิ้นแผลบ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 เพิ่งกินข้าวเสร็จนะคะ กินข้าวเสร็จก็นี่แหละ พอกินข้าวเสร็จก็ กินข้าวกินน้ำเสร็จก็นี่แหละค่ะ ก็เดี๋ยวพาเข้าไปในบ้านนะคะ อันนี้เป็นตอนที่แม่กิ่งไว้ถ่ายไว้ตั้งแต่กลางคืนนะคะ แล้วส่วนอันนี้ก็คือเป็นตอนเช้าครับ เป็นเช้าสดใสของแม่ทองมาเหมือนเดิมค่ะ ได้ออกมานั่งเล่นชมวิวหน้าบ้านนะคะ แม่ทองมาแล้วก็ ทองพูน แล้วก็สตูล แล้วก็ทองเอ่อทวีทองมณี แล้วก็ถุงทองนะคะ แต่ถุงทองก็จะสลับสับเปลี่ยนกับน้องนะคะ แต่ตอนนี้ถุงทองเอาเข้าไปในบ้านแล้ว เพราะว่า เอ่อทองพูนเขาเห็นพี่ถุงทองเขาจะชอบไล่ค่ะ ก็เลยต้องแยกกัน ให้ถุงทองออกมาก่อน เนี่ยค่ะ แต่ละคนแต่ละคน แต่ส่วนแม่ทองมากับสตูลก็อยู่ยาวๆไปเลยค่ะ นั่งเล่นชมวิวหน้าบ้าน เอ้า คนสวยมานอนไหว้เจ้าเหรอลูก เออ มานอนไหว้พระไหว้เจ้าใช่ไหมเนี่ย นั่งเล่นตรงข้างหน้าเสร็จก็จะมานั่งตรงโซนนี้นะคะ นั่งตรงโซนนี้ เออ นั่งเล่นค่ะ ตุนตุนนั่งเล่นนอนเล่นค่ะ ตุนตุนนอนไหว้เจ้าค่ะ เด็กๆมีความสุขนะคะ มีความสุขที่ได้มานั่งเมียงมองอยู่ตรงหน้าบ้าน แม่ทองมาบางทีก็กระโดดขึ้นนั่งบนเอ่อเบาะจักรยานนะคะ นั่งบนเบาะจักรยาน เห็นนั่งอยู่กันนานแม่ก็เลยเอาอาหารวางไว้ให้ด้วยค่ะ เอาอาหารแล้วก็น้ำวางไว้ให้ด้วย เพราะว่าอาหารเม็ดของแม็กซิม่าสตูลชอบกิน แม่ทองมาก็กินค่ะ แม็กซิม่าเราก็หมด เดี๋ยวก็ต้องหาวันออกไปซื้อให้เด็กๆก่อนที่จะปีใหม่ค่ะ ที่เขาจะหยุดปีใหม่เนาะ อาหารบางส่วนก็หมดแล้วนะคะ หมดแล้ว ก็ต้องเตรียมตุนไว้ค่ะ และส่วนอันนี้คือกลุ่มในบ้านนะคะ กลุ่มในบ้านก็ยั่วเยี้ยยั่วเยี้ยกันเหมือนเดิมค่ะ ยั่วเยี้ยกันเหมือนเดิม เดินสวนสนามกันนะคะ สำหรับกลุ่มในบ้าน แล้วก็เล่นกันแกล้งกัน เออ ทองอ้นเล่นกับน้องนะคะ ทองอ้นแกล้งกันกับสายทาน อ่ะคนนี้ใครอะลูก อันนี้ทองหยดค่ะ สาวน้อยทองหยดค่ะ ทองหยดของเรานะคะ นั่งนั่งมองแต่หน้าแม่ ทองหยดกับสตูลน่ะจะเหมือนกันเลยนะคะ ชอบเลียแต่มือแม่ค่ะ สองคนเนี้ย เห็นมือแม่เป็นแต่ขนมเลียนะคะ แต่ว่าขนมเลียเดี๋ยวนี้แม่กิ่งก็ไม่ได้ให้กินเยอะแยะนะคะ ก็นานๆกินทีเนาะ แล้วก็กินซองนึงก็สามคนค่ะ ไม่ได้กินแบบว่าเยอะแยะ เด็กๆชอบนะคะ อุโมงค์เนี่ยชอบกันมากมายเลย ใช่ไหมลูก สายทานชอบไหม สาวน้อยสายทาน เดี๋ยวยังไงดูความน่ารักของเด็กๆไปนะคะ ก็จะตะมุตะมิปุ้ยมุ้ยปุ้ยมุ้ยแบบนี้ค่ะ เออ สายฟ้าแกล้งกับน้อง สายฟ้าเดี๋ยวนี้วิ่งเล่นเก่ง เขาเป็นแมวที่สนุกสนานร่าเริงเนาะ บางทีแม่กิ่งก็ได้แต่เตือนลูกนะคะ พูดกับลูกรู้เรื่องไม่รู้เรื่องก็ไม่รู้อะ ลูกพูดไว้ก่อนว่าขาไม่ดีนะอะไรเงี้ย ขาไม่ดีแต่ชอบวิ่ง วิ่งขึ้นวิ่งลงข้างบนข้างล่าง แล้วก็ชอบวิ่งเล่นไล่กระโดกกระโดกค่ะ สายฟ้าของเรา อันทองแท่ง ทองแท่งพี่ทองก้อน เนี่ยค่ะ แต่ละคนแต่ละคน สาวน้อยทองอ้น สาวน้อยทองอ้นเดี๋ยวนี้ก็เริ่มซุกซนแล้วนะคะ เริ่มซุกซน เริ่มชอบปีนที่สูงแล้วนะคะ เดี๋ยวนี้นางเริ่มปีน เอ่อ ช่องลม ปีนช่องลมมา เอ่อ บ่อยแล้วค่ะ แต่บางทีแม่กิ่งก็ไม่ได้ถ่ายมาลงให้กับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี เห็นเนาะ แล้วก็มีบางท่านมีผู้ใหญ่บางท่านก็เป็นห่วงนะคะ เป็นห่วงเด็กๆกลัวเห็นช่องลมมันกว้างเนาะ กลัวมีอะไรเข้าไป แต่ทีนี้ช่องลมของเราอันนั้นคืออยู่ในตัวบ้านนะคะ อยู่ในตัวบ้าน เอ่อ พวกแมลงงูอะไรพวกนี้เข้าไม่ได้นะคะ เพราะว่าอยู่ในบ้านเนาะ เป็นห้องน้ำอยู่ในบ้านค่ะ ช่องลม ช่องลมห้องน้ำอยู่ในบ้าน ก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจบุญที่เป็นห่วงเด็กๆด้วยนะคะ และอันนี้เริ่มอากาศเย็นอากาศหนาวก็เหมือนเดิมค่ะ ทำได้ทุกวันนะคะ สำหรับสายฝน สายฝนตอนนี้เป็นแมวที่ขี้อ้อนมากค่ะ ตอนนี้อ้อนพี่ทองก้อน อ้อนนั่งตักนั่งทับพี่ทองก้อน แต่สาวน้อยของเรานั่งนั่งอยู่โดดเดี่ยว เนี่ยค่ะ และเดี๋ยวนี้เวลาพี่ๆเขามานั่งตักอ่ะ เวลาทองหยดหรือว่าทองจันทร์มานั่งตักแม่ เขาก็จะต้องตามมานั่งตักแม่เบียดด้วยนะคะ สายฝนเนี่ย เดี๋ยวนี้อ้อนมาก ใช่ไหมสตูล เออ สายฝนอ้อนแม่ ใช่ไหม เออ นั่งมองเขาเล่นนะคะ นั่งมองเขาเล่น งั้นคลิปนี้แม่กิ่งส่งความน่ารักของลูกๆให้ดูแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านที่รักแล้วก็เอ็นดูเด็กๆครอบครัวตระกูลทองนะคะ แม่กิ่งก็ขอให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญ แล้วก็มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆค่ะที่รักแล้วก็เอ็นดูพวกเราค่ะ แล้วก็ดูคลิปให้กับเด็กๆค่ะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ